สวัสดีครับพี่น้องครับพวกกระช่องวัด
ว่าใส่กันมุนเอเล่
เดี๋ยว
อาจารย์มาอีหลีเป็นบ่พันซากันเมื่อถีบเด้ดูเสียงหัว
ถามเราเบิ่ง
หัวแบบนาจืด
เด้อ
ถามเราเบิ่ง
ๆเอาเอาขอถามอีหลี
ยังคำถามอีก
หนึ่งสองสาม
ถามมาเลย
หนึ่งสองสาม
บอกเราไปเลยไม่ต้อง
ได้จักดอก
ฟ้าเหลียงจนนอนบ่รู้เรื่อง
บอก เอาเอาให้มันตรงครับตอบ
หลายก็สาม
แม่
อย่าว่าถองข่อยนอนตั้งแต่เธอแรกคุณแม่
อีนี่คือนอนสับ
คือสิว่าสาม
บ่บ่เอาจากของกับเมียเนาะ
โอ้ยเอาแล้ว
ตัวเราเด่นนี่ไอ้
นัก เดี๋ยว นักมวยเริ่ม เริ่มพวกเขากันแล้ว นักมวยเริ่มพวกเขากันแล้วใช้รถจอดไซนี่
นี่นี่เลี้ยวของหน้านี่ครับ
นี่แล้ว
เอาเอาไปจอดรถก่อนจะเข้า
อ๋อครับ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 
สิไปเบิ่งรถติดลมสิดิ
โอ้ยคืนแล้ว
คือเอาคือละติโอ้ยสอง
เป็นตัวเอา วินาทีที่เจอพ่อกานต์ชัยนะฮะ
มาหอดกระด้าง เพิ่นว่าได้อยู่แต่มันไปทงหน้าจ้ะ
พวก
มันต้องฟ้าทงหน้าเขาไปเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าไปทางนี้มันออกง่ายกว่า
แม่นตรงไปนี่ครับ ออกถนนใหญ่เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองเอ่อเพิ่นสูกรถครับ
มันทางไม่ทง
แต่ว่าเวทีเสร็จแล้วเนาะ
มันทางไปทงอีหลี
โค้ง โค้งเสร็จแล้ว ตั้งห้านแล้ว โอ้ ตั้งตู้ลำโพงแล้วเพิ่นกดตึ้งมันก็ขึ้น
อันนี้ก็รถ โอ้เห็นรถป้าจอดหลายหลายยิ้มใจแทนเจ้าภาพ
ไปยัง
เขามาซอยงานแล้วหลาย
เจ
เออ
อ๋อวัด อันนี้วัดดังอยู่ ลูกลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายพุ่นไปเมืองตู้ลำโพงเพิ่นสิเปิดตู้ลำโพง
หลวงพ่อเราพัฒนาตลอด เอาท่านขืนอยู่พยากันใช่ตัวอีหลีอะ
อัน บ่ บ่ขึ้น เพราะว่าเขาเจ้าไปเอารถโจกออกมาอยู่
คุณจะรถรถอันรถอันนี้เอา
ต้องเป็นรถโจกเท่านั้นจั่งสิขึ้นได้ ถ้าบ่เอาขึ้น เออพี่น้องเอ้ยลงคลิปก่อนสิได้
ประดับไปที่แม่สุดยอดเลย อันพอแต่ไม่ที่ต่างแล้วคือรถประดับเข้ามาแม่
ไปยัง เออ
มันกาเวลาได้ถือกูค่ะ
เป็นอะไรที่เหมาะสมเหมาะสมมากเลยนะฮะ
มันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะมากเลยเวลาอันเวทีเสร็จแล้วเวทีตั้งเสร็จแล้ว
อ่า ประดับต่อบ่บัดนี้เนาะ
ประดับก็มา
เฮ็ดงานเป็นกะเด้ <laughs>
มาจะกาเวลาถือค่ะแท้
โอ้ขบวนการพร้อม <laughs> ขบวนการมันเว้าปานอิหยังกันโลดเลย <laughs> ขบวนการ <laughs> โอ้ยหลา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 ยไป
อ้าวตอนนี้ลงทานกับพันแจก
ไปหาพยากันใส่หลังจากเรามาฮอดแล้วไอ้พาไปหากันเองกัน
ลงทานเนี่ยพันเบิร์ดเดย์
เออเดี๋ยวเราเราก็สิไปถ่ายคลิปลงทานได้บัดนี้เราก็ไปอุ่นบัวลาว
ท้องเสียไปสามรอบแต่ว่าเป็นหยังหนูตอนนั้นหนูกินยานั่นอันที่ปืนเนี่ยก่อนหนูกินบีทาเก้นไหม ปกติเป็นคน
เด้อผู้ใด อั่น
คน
เอิ้นว่าหยัง เขาบอกว่าน้องเบียร์แต่งตัวสวยมากว่าซั้นว่า หาเงิน หาเงินซื้อเกิบใหม่แล้วก็โสร่งใหม่เสื้อ
หาเงินซื้อ ส่งมา
เสื้อได้แล้วจาก FC
เนี่ยบังคับไอ้วัดไปเถอะเอ้ยบังคับบังคับไอ้บัตรไปทวิกิจมื้ออื่นเนี่ยเผื่อไปซื้อส่งได้เห็นส่งงามๆบ่วานบ่กล้าซื้อ
เสื้อ ขอบคุณ FC ซื้อเสื้อรัตนาพรแบรนด์สิบชุด ตอนนี้รอคอลเลกชันใหม่
เมียน
จ่ายเงินแล้ว
เข้าใจงั้นแล้ว
แต่ว่ารอ รอเสื้อ
เพราะว่าจะคอลเลกชันนี้ FC ซื้อให้หลายแล้วก็เลย
แม่นครับ
จักว่าเพิ่นซื้อหยังเด้อก็ขอบคุณที่ซื้อเสื้อให้ทุกคนนะคะ แล้วก็แม่ FC
แม่น นี่เบิ่งเบิ่งเอาถ่ายถ่ายอ้ายแหน่เสื้อรัฐ รัฐ
รัตนาคอนแบน
นี่ครับ เสื้อ
แต่ว่ามันเป็นโทนขาวขาวแล้วมันมันใส่แล้วมัน
มันจะมีสีเหลือง สีม่วง แล้วก็สีชมพูของอุ๋งอิ๋งครับ
แต่ว่าใส่ใส่ใส่ที่มันเป็นเป็นสีขาวสีมันใส่แล้วมันสุภาพไงมันใส่แล้วมัน
แม่น แม่น
ทำให้ผิวเราผ่องไหม
แม่น
จากที่เราแล่ๆถ่ายออกมาเพราะยากันใช่ก็ยังแทกไปแหลคือเก่าอยู่
พู้นเดะเพิ่นจอดรถตู้พู้นเดะ
นะถ้ามื้ออื่นถ้ามื้ออื่นมันว่างมื้อหนึงก็บ่มีหยังถ่ายมื้ออื่นก็สิถ่ายพู้นล่ะพี่น้องช่วงเก็บเวทีเก็บ อันนั้นอันนี้พอให้พอให้ช่องมันบ่ว่างเนาะ
เบิ่งคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ แม่น ให้พี่น้องนี่ล่ะเบิ่ง
อะ
คลิปให้พอได้ พอได้ห้าได้สิบล่ะ เอ้า
แม่นค่ะ เก็บเงินเฮ็ดเรือน
เอาผู้เฒ่าผู้เฒ่าสงสัย อั่น ไปถ่ายคลิปลงทานแล้วเดะไปแล้วนี่
ไปแล้วไปแล้ว
เออ เดี๋ยวสิพาตามล่าพ่อกานต์ชัยนะครับ
หม้องนี้ น่าจะเคยเป็นป่าพี่น้องเพราะว่ามีต้นจิกหลายหลาย
เออ เป็นป่า
เชื่อบ่ว่าอยู่เรือนหนูตอนที่
ก็ต้องเป็นป่ามาก่อนอยู่แล้วล่ะแถวนี้
บ้านใครที่มีป่าเวลาทำบ้านน่ะเขาจะไปตัดต้นจิกนี่แหละมาทำ
มัน มันเป็นหยังคือต้องเอาต้นจิก
มันบ่มีเงินเฮ็ดเด้มัน
บ่ ต้นจิกมันมีคุณสมบัติแบบใดในการ อ่า ในการเฮ็ดบ้านบ่
มันมันก็บ่ดีดอก
นี่
มันก็สิมียางแล้วก็มี
อ๋อ
ขี้ไม้หลายแมงไปเจาะหลาย
เออ
เพราะว่าแบบว่าคนเราเฮ็ดเรือนบ้านบางบ้านงบมันบ่มีมันก็บ่มีสีสิซื้อมาทาแม่นบ่
อืมมันต้องลงแล็กสี
เออเวลาเฮ็ดไปแล้วมันก็สิมีขี้ฝุ่นหลายหลายหนูเรือนหนูก็มีขี้ฝุ่นหลาย
เออ โอเค เข้าใจแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นบางเทื่อก็เอาต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวก็ก็ดีคือกันเนื้อก็ดีแต่ว่ามันก็สิมีขี้ฝุ่นหลายคือกัน
เออ
นี่แม่ต้นอิหยังดอกงามๆนี่
บ่เคยเห็นอันนี้
เออนี่ๆๆๆ
อันนี้ต้นไม้ต้นนี้ไม่เคยจะเห็นไม่เคยเห็น
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร แต่ว่าเรามองแล้วเรารู้สึกว่ามันสวย
เออ
นี่ไหมนี่ๆๆ
ใบมันเป็น อั่น คือจั่ง อั่น
มันสอนกันสวย
ดอกเออ มันเหมือนดอกไม้อะ
เออ
ใบมัน
ไม่รู้มันมามาปีที่แล้วก็เห็นก็สวย
เออแต่ว่าบ่รู้บ่รู้ว่ามันคือหมากอิหยัง
มาปีนี้ก็ยังเงิดมันคือเก่า
พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านในครับ ไปหาผู้เฒ่าบัดห่าผู้เฒ่าเลาไปเอา อั่น
ไปแล้วปานนี้
ของ ของ อั่น อิหยังเกาะรึ โรงทาน
เนี่ย
เออ ไปโอนอัวผู้เฒ่า โอนอัวผู้เฒ่าอยู่โรงทาน ตามหาพ่อกานต์ชัยนะครับ บ่แม่นหนุ่มกรรชัยเดะ พ่อกานต์ชัยเด้อครับ มันอยู่เทิงรถบ่หรือไปไสแล้ว
อันนั้นหนุ่มกรรชัยนี่กันจร
กันจรติ
กันจรตัว
พบกับไอ้หนุ่มนักร้องเสียงกันดาร บาสเพชรบ้านแพง
สิกันสิกันดันค่ะพวดหลอกเพลงมาเสียงกันไรเว้ยไอ้บ้าน
ไอ้หนุ่มนักร้องเสียงไหล ไอ้หนุ่มนักร้องเสียงทอง หมายถึงที่เสียงมันออกทองทอง
บ้านบ้านเบิดอีกอยู่เดี๋ยวยังมีอีกอยู่
พูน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 ผู้เฒ่าไปพูนเออไปยืนไฟอยู่พูนเอ้ยผู้เฒ่าเลยเพิ่นกำลังถ่ายคลิปวะอ๋อเพิ่นถ่ายคลิปอยู่
พ่อ
หนัก
น้องๆเขา
เอ้า
เขาร้องเพลง
เออพ่อสงสารน้องๆเขาหน่อย
เดี๋ยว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 จะมาเคลียร์กับพวกมึงอยู่
ห่วย
อ่ะ
มันยังยีกบัดเนี่ย
นักมวยเริ่มเบาพวกเขากัน ผู้หนึงมาได้สามผู้หนึงมานอนอยู่ซื่อๆ
เอา
แต่ว่าคลิปนี้มันคลิปนี้มันธรรมะก่อนเดี๋ยวธรรมะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกันมันอยู่ในวัดอยู่
คลิปนี้ทำมา
อย่าบอกเรื่องเชิงอย่าอ่ะอย่าอย่าท่านบอกอีนี่ไหมกูจะท่านเบาเรื่องเชิง
เจ้าของ เอ่อห้ามเว้าห้ามเว้าห้ามเว้าเรื่องคำว่าซึ้ง
เออห้ามเบ้า กูนี่แหม
โอ้
มาสร้างโนสู่อะโอ้ย
เอาพี่น้องครับ
มากไร
อย่าเบาอย่าเบา
เออ
เรื่องเชิงหัน
เราว่าจะบอกเลือกเซิร์ก
เออให้มันจบคลิปนี้ก่อน
เรื่องเซิร์กมันบ่
เออ
คลิปคลิปนี้
สุภาพ
มา
คลิปนี้มีสาระอยู่
โอ้
คุณนะ
มันสิมามันสิบ่มีสาระช่วงท้ายแม่นบ่ ป๊าดคนก็ยังหลายคือเก่าเดะมื้อเช้าหลายแรงเดะพ่อจนเต็มนี่
ร้ายเหรอ แม่นบอก เขาบอกว่าไปเบิ่งแน่อันนั้นไอเบียร์ลงคลิปมาทันเออมันได้ยาดีมันก็เลยลงไปว่าสิไลสดได้แจกข่าวพี่น้องสิไลสด
หลาย
FC พลังเงียบสิไลสด
อ๋อ
อุ้งอิงมาลัยวันที่หนึ่งมกร
จักโมง
อุ้ยมันที่หนึ่งก็แม่น
า
อ๋อ
แม่นมัก
สิไลฟ์สดมื้อใดนี่
วันที่แปดเริ่มวันที่แปด
วันที่แปด อ๋อ วันที่แปด เอาส่งข่าวพี่น้องครับ วันที่แปด
แจ้งข่าวพี่น้อง แต่ว่าอัน
ไลฟ์สดพ่อกานต์ชัย
แต่ว่าอันเว้าในอันไลฟ์สดแล้วล่ะเมื่อกี้คนเบิ่งสี่พันคืนแป๊บเดียว
แปด
บาทสี่พัน เอาปานนี้ไปเบิ่ง
นี่
แต่มาคงใบ
ลูกชิ้นเพิ่นแจกแต่มื้อวานพู้นทันได้แล้วอยู่ โอ้แม่น
หอมปลาแดก
เหลืออีกจักจักนาทีครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพ้องที่มอบให้ครับ
ถ้าแสบไหมหอม
บาสลำเพลิน Official นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อแลงมาเด้อพี่น้องครับ บัตร120นะฮะบ้านเฮา120ครับ บ้านเพิ่น100 120ครับ ถ้าจ่ายถ้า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 จ่าย120นี่บ่บ่ต้องทอนถ้า120ทอน
หอมปลาแดกคักเลย ที่แรกว่าสิบ่กินแล้วดิ
ประทับใจครับเออเอาถ้ากินบักหอมเอิ้น
หอมโพด
<laughs> บักหุ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพ้อกันคลิปต่อไปมื้อแลงมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องครับบัตร120 บาทครับ สวัสดีครับพ่อกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องครับ สวัสดีครับ.